ความเปล่าเอาความโชว์ใหม่เร็ว ถาคะ อึ๊บ เอาเร็วมา อึ๊บ อึ๊บ เร็ว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้เร็วเร็วอึ๊บอึ๊บ เร็ว อึ๊บ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อึ๊บ พึบ
อืบอืบ
ได้แล
อื้
ว
อ
เก่งจังเล
เก่งจังเลยลูกสาวให้ลูกสาวเก่งที่สุดเลย
ย วันนี้เพิ่งเท่าไหร่เองวะ
เออ
อีกตั้งสิบห้าวันกว่าจะครบสามเดือน
สาวยังเลย
โอ้โหสุดยอดทำลายสถิติพี่นะคุณ พี่นะคุณสามเดือนเจ็ดวันนะถาสองเดือนสองเดือนครึ่งเองอะ
โอ้โห
โอ้ ลูกเอ้ยลูกเอ้ยไหนดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าเด็ก
คุณ
เอ๊ะ
ตูดตูด
เป็นไงอึดอัดไหม อึดอัดไหมโอ้โอ้ น้าถาคะ น้าถาคะ อ๋อ พอแล้วเนาะ เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยพอดีกว่า